วันนี้ยังอยู่ที่ช็อปในกรุงเทพครับ ก็ยัง ไม่ได้ไปที่สวน เดี๋ยวรออีกสัก วันสองวันนะครับ วันนี้มาทำอะไรกันง่ายๆดีกว่าที่อยู่ในช็อป ก็พอดีสั่งของมาจากออนไลน์ นะครับ แล้วก็จะเอามาทำเป็นเบาะรองนั่งสำหรับเก้าอี้ที่ diy ไว้ก็เป็นงานแบบง่ายๆที่เคยทำไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้เศษไม้ที่มีอยู่ใน โรงงานก็คือ เป็นไม้ลังนะครับที่ packing มาจากต่างประเทศ เวลาเราสั่งของมาเนี่ยจะเป็นไม้ลัง packing มาพอดีมันเหลือเศษไม้น่าจะประมาณสัก4 มิล 4 มิลหรือ 6 มิลเนี่ยประมาณ 6 มิล ก็จะเอามาลองทำเบาะนั่งดู เดี๋ยวมาดูวิธีการกัน ในคลิปครับว่าทำอย่างไร เดี๋ยวLungTumพาทำครับ หนาประมาณ1 นิ้ว 1 นิ้วนั่นแหละมันก็ประมาณ เราได้ฟองน้ำมาแล้วเราก็มาตัดครับ ตัดตามไซส์ที่เราต้องการก็คือเอาเนื้อทาบเข้าไป พอเราตัดตรงนี้ได้แล้วนะครับ ตัดตรงนี้ได้แล้วอย่างนี้เราก็ เอา PVC มา PVC นี่เป็น ที่สำหรับหุ้มเบาะหุ้มโซฟานะครับ PVC เนี่ยมันจะมีด้านยืดกับด้านไม่ยืดนะครับ ด้านนี้ยืดได้ด้านนี้ไม่ยืดนะครับ แต่ของเราไม่เป็นไรเพราะว่าของเรา เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ เป็นสี่เหลี่ยมไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาด้านยืดไว้ด้านไหน เราก็เผื่อเล็กน้อยนะครับ ก็ใช้เนี่ย คัตเตอร์กรีดเลยจริงๆอ่ะใช้กรรไกรตัดดีกว่าเพราะว่าคัตเตอร์เนี่ยมันจะทำให้โต๊ะเป็นรอยแต่LungTumจะทิ้งโต๊ะตัวนี้อยู่ละ โต๊ะตัวนี้จะไม่ใช้ละอ่ะกรีดเนี่ยออกมานะครับ เนี่ยนะครับอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปเอาแม็กมานะครับแม็ก ตัวนี้ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขาคู่ครับเป็นแม็กขาคู่ก็คือ ปกติแม็กมันจะเป็นตะปูเชิงเดี่ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาคู่ แต่ตรงนี้ ใช้ 10 มิล 10 มิลก็จะทะลุอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยผมใช้ 10 ทับ 10 มิลนะครับใช้ 10 มิล ปกติถ้าอย่างนี้เราใช้แค่ 4 มิลก็พอ เอา 4 มิลดีกว่า เราเปลี่ยนลูกเป็น 4 มิลดีกว่านะครับเพราะ 4 มิลเนี่ยก็น่าจะพอละ นะครับ ทำไมเราใช้4มิลเพราะเดี๋ยวเราต้องยิงทะลุตรงนี้ลงไป ตรงนี้มันแค่ 0.65 เอง 0.5 มันก็ไม่ถึง1มิลนะครับแต่เราใช้ตั้ง4มิลเมื่อทะลุลงไปแล้วก็เหลือที่อีก3มิลกว่าๆเนี่ยอยู่ในไม้อัดมันก็ใช้ได้นะครับ อย่างนี้ นี้ครับ คว่ำลงไปเลย เราเริ่มต้นที่จุดไหนจุดหนึ่งก่อนนะฮะตรงนี้ก็ได้ อย่างนี้ก่อน นะพอได้อย่างนี้แล้วอ่ะ ครับฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ยืดนะฮะตรงก็ดึงให้มันยืดนิดหนึ่ง แค่นั้นเอง แล้วก็ยิง สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมาดึงฝั่งนี้ แล้วก็อัดฝั่งนี้อีก จะได้อย่างนี้ นะครับ ก็จะเรียบ แบบนี้ ทีนี้ก็เก็บมุมนะครับเก็บมุมเราก็ ตรงนี้กรีดเลย จะกรีดให้ถึงมุมนะครับ แล้วก็พลิกตรงนี้มา ได้แล้วครับ เนี่ยพับขึ้นมานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ จับจีบลงไป พับขึ้นมา ครับ ตัดออก แล้วก็จะได้อย่างเงี้ยนะฮะ เวลาอยู่ข้างล่างก็จะมองไม่เห็นละดึงมุม ฝั่งนี้มา พับลงไป วิธีการไม่ได้ยากครับก็ง่ายๆอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปหลักการเยอะครับเอาแค่ใช้ได้ก็พอละเราทำใช้เองนะฮะ พับเข้าไปนะฮะ นะ เราตัดชายมันออกซะที่สิ่งที่เกินนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเอาไปวางบนโซฟาแล้วก็เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ชิ้นนี้ ใช้เงินไป น่าจะไม่เกิน100 บาทนะครับทั้งฟองน้ำด้วยกับ PVC ด้วยไม่เกิน100 บาทตัวนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ นี่เป็นเก้าอี้ diy ที่เคยทำไว้ครับ พอได้ชิ้นนี้มาเดี๋ยวเรามาวางดูว่าได้ไหม นี่สดๆเลยนะครับ วางดูว่าใช้ได้หรือเปล่า เนี่ย <laughs> เป๊ะเลยครับ เป๊ะเลย ใช้ได้เลยครับ เนี่ย มันช่าง อะไรพอดีขนาดนี้ มันก็ทำได้โดยไม่ยากครับ ไม่มีปัญหาสำหรับการลงมือทำถ้าจะทำคำตอบอยู่ตรงนี้ครับไม่ได้ยากเลย นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินกว่า ที่เราจะทำได้ วัยเกษียณอย่าง LungTum เนี่ย เหมาะสำหรับงาน diy มากเพราะว่าแต่ละงานเนี่ยมันใช้สมอง ใช้ให้เราคิดอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะทำให้เราสมองไม่เสื่อมครับ ไปทำอย่างอื่นมันก็หนักทำงาน diy สนุกดี นะครับ มีอะไรคอมเมนต์มาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับขอบคุณครับ